นานๆทำที อร่อยไปหมดแล้ว ค่ะ ไปกัน เที่ยวไป ไปไหน ไป ถามว่ามาก็ยังไม่นัดตรงนี้กับตา เดี๋ยวนี้หาตรงเงินกองนานๆ
เออเข้าคิว
ยาก
ไม่ทันบุญที่ดินไหม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
อาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา ถ้างานบวชจะเป็นในลักษณะนี้นะโยมนะ
นี่ครับพระที่ผมหยอดเหรียญไป
โยมเขียนชื่อเขียนนามสกุลสักหน่อยนะครับ
โอเคครับ นี่คือองค์สุดท้ายที่เหลือฮะ หยอดเหรียญหยอดเหรียญหยอดเหรียญไป นี่คือองค์สุดท้ายที่เหลือ โอเคนะฮะ
โจติระโสยะถา นุ
นี่คือที่เขาลอย
ภาเวนะสตาโสที
เหมือนกระทงฮะ
ภาวันตุเต
โอเคฮะนี่คือ ร่อนเสาร่อน เสา
ส่งมาน้ำไปเททีเอาน้ำไป
ฮะวันพุธวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
เทใต้ต้นไม้ และโยมที่สนใจที่จะร่วมการทำบุญบวชอุปสมบทบวชมาที่ที่ประเป็นไว้ที่อาตมาภาพสาธุสาธุ
โอเค ดูสวยฮะ ซึ่งตังค์ผมก็หมดแล้วก็เลยไม่ได้ทำ
นะโยมนะ 70 กว่ากันแต่คนทั่วไปถามว่าได้ไหมที่เราเกิดขึ้นมาได้เราพบพระพุทธศาสนาเรามีได้มีส่วนร่วมในการบวชพระนะครับเราที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา นะครับ ถ้าเราไม่ได้บวชพระกันนะครับตรงกันนะครับ
นี่คือที่ที่เขา
วันประสูติก็คือ 15 ค่ำเดือน 6 ตรัสรู้ก็คือ15ค่ำเดือน6ปรินิพพานก็คือ15ค่ำเดือน6มาบรรจบ
ให้สังฆทานกันนะคะ ถวายสังฆทานกันนะฮะ
ครบวาระ ตรงกันปีนี้ เป็นปีที่มี8 2 ครั้ง ล่นมาเป็นกลางเดือน7ขึ้น15ค่ำเดือน7